ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองเรื่อง เจตจำนงสุจริตในการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ให้ความสำคัญกับการบริหารงาน ด้วยความเป็นธรรมและความโปร่งใส ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระยะที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต Zero Tolerance and Clean Thailand และนโยบายของรัฐบาลข้อที่สิบ กำกับส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดิน ที่มีธรรมาภิบาล และป้องกัน ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ กำหนดให้ปลูกฝังค่านิยมคุณธรรม จริยธรรมและจิตสำนึกในการรักษาศักดิ์ศรี ความเป็นข้าราชการ และความซื่อสัตย์สุจริตควบคู่กับการบริหารจัดการภาครัฐ ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในฐานะของผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ขอประกาศ เจตจำนงสุจริตในการบริหารงาน ตามนโยบายและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใส ปราศจากการทุจริต เพื่อความเป็นมาตรฐาน แนวทางปฏิบัติและค่านิยมสำหรับข้าราชการ และบุคลากรขององค์กร ให้ยึดถือปฏิบัติ ควบคู่กับกฎระเบียบและข้อบังคับอื่นๆโดยมุ่งเน้นที่จะดำเนินงานตามภารกิจ ด้วยความโปร่งใส เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ดังกล่าว จึงกำหนดแนวทางให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง และสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ถือปฏิบัติและดำเนินการดังนี้ หนึ่ง บริหารงานและปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยมุ่งตอบสนองความต้องการ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและประชาชน สอง ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนในสถานศึกษาตระหนักถึงผลร้ายและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน สาม ประชาสัมพันธ์ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และประชาชน แจ้งข้อมูล ข่าวสาร เบาะแสการทุจริต ร้องเรียน ร้องทุกข์ ผ่านศูนย์ดำรงธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง สี่ ประสานงานและให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่